สวัสดีเด้อจ้า พ่อพี่น้อง ออมสินเองนะจ๊ะ จากเมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์นะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะก็ไปเฮ็ดงานตามปกติค่ะ ท้องฟ้าสดใสเป็นบางมื้อนะคะ บางมื้อฝนก็ตก เลิกงานมานะคะ โอ้ย อยากกินปลาทอดแฮงนะคะ ก็หมักปลาตั้งแต่มื้อคืนแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง น้ำจิ้มเมื่อกี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ะ มาเด้อ มากินนำกัน ซึ่งคลิปนี้นะคะ คลิปกินปลานะ ออมสินนะก็เฮ็ดไปฝาก เฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอามาฝากคร่าวๆ เนาะจ้ะว่ามื้อเนี่ยหลังจากเลิกงานแล้วออมสินน่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ออมสินไปทำอะไร มื้ออื่นนะคะ จะมีอุณหภูมิประมาณ 2 องศา ออมสินนะคะ เอาพวกมะระ เอาบักพริกนะคะ มาไว้อยู่นี่ก่อนเนาะ ก็เลยนะคะ มาจัดการคลุมพลาสติกก่อนนะคะ ช่วงแรกก็มาดูต้นมะระเฮาก่อนค่ะ หลังจากที่เฮาเอามานะคะ จากบ้านนะ มาอยู่ในสวนสิเป็นจั่งใด ต้นหนึ่งจะเหี่ยวหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าผ้าคลุมมันบ่โดนเนาะจ้ะ ผ้าคลุมเนี่ยมันเลยออกมา มันก็เลยเป็นแบบเหมือนแดดเผาน่ะทุกๆ คน ทีนี้ก็สิมาคลุมพลาสติกเนาะค่ะเนาะ อย่างที่บอกแหละ อุณหภูมิ 2 องศานะคะ ต้องรีบคลุมนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งแล้ว บ่แม่น 6 โมงครึ่ง ประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ 4 โมงแลงนะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็มาคลุมพลาสติกไว้นะจ๊ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ หลังจากที่คลุมพลาสติกแล้วนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ ไปเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวออมสินจะพาทุกคนไปเบิ่งนะคะ เซอร์ไพรส์มากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่จะเป็นคะน้านะคะทุกคนค่ะ คะน้าจากปีที่แล้วนะ เดี๋ยวออมสินนะคะ จะทดลองเอาไปปลูกนะคะ มาเบิ่งเมล็ดเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เมล็ดเขาอะ มือออมสินก็บ่ทันได้นี่เลยทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะ ทดลองไปปลูกเบิ่งก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ออมสินนะคะ จะลองเอาคะน้านะคะ ที่เอามาตากแดดไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะจ้าเนาะ เอาไปปลูกเบิ่งจ้าว่าปีนี้ปลูกแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะคะ เบิ่งคนถ่ายคลิป เห็นข่อยบ่พ่อพี่น้อง โอ้ย เห็นแต่มือเนาะ อุตส่าห์ให้นางถ่ายคลิปเนาะจ้าเนาะ ไป ทุกคนมาถึงบ้านเนาะจ้าเนาะ ก็สิมาเตรียมพวกดินนะคะ แล้วก็พวกปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอีหยังแม่นบ่ค่ะ ปุ๋ยหมักค่ะพ่อพี่น้อง ตอนแรกนะใส่ดินก่อน บัดทีนี้ลืมไปนะคะ ว่าจะใส่ปุ๋ยหมักข้างใต้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเวลาเขาเจริญเติบโตนะคะ เขาก็สิได้มีอีหยังก็ปุ๋ยหมักไว้กินนะคะ ช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตอะนะ ก็ใส่ไปแบบนี้ก่อนนะคะ ใส่ไปนิดๆ นะคะ ทุกคนค่ะ บ่ต้องใส่เยอะเนาะจ้ะเนาะ พอให้มันบ่เห็นก้นน่ะนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยดินนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย มื้อนี้ออมสินจะปลูกอะไรบ้างเนาะจ้ะ หนึ่งเลยแหละเนี่ย คะน้าที่เอามานะคะ เมื่อกี้นี้เอง ออมสินนะคะ บ่ได้ไปแช่น้ำ บ่ได้ไปแช่หยังเลยนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ โรยไปแบบนี้เลยนะคะ แบบทันทีมาก จริงๆ แล้วอะ ถ้าเมล็ดคะน้าเนี่ยเยอะๆ แบบเนี้ย เฮาต้องเฮ็ดเป็นแปลงใหญ่แม่นบ่ค่ะ แต่ออมสินเฮ็ดเป็นแปลงน้อยเอาเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันว่ามันสิเกิดบ่ ขนาดแปลงน้อยๆแบบนี้มันสิแหย่กันเกิดบ่ หรือว่าสิมิดอิ่มซิม อันนี้บ่ฮู้ ทดลองไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ปลูกคะน้าเสร็จแล้วนะคะ ออมสินก็ตามด้วยโหระพาจ้ะ วันนี้นะคะ ปลูกสองอย่างนะ เนี่ยค่ะ มีคะน้าแล้วก็โหระพา ตอนแรกว่าสิใส่โหระพาสองถุง บัดทีนี้มาเบิ่งเม็ดแล้ว ใส่ถุงเดียวก็เกินพอค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่าเมล็ดโหระพานี่เยอะมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็โรยไปเสร็จนะคะ แล้วตามด้วยนะคะ กลบหน้าดินแบบบ่ต้องเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ กลบเบาๆนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะ บ่ต้องใส่เยอะ บอกง่ายๆแหละ หลังจากกลบเสร็จนะคะ ก็ไปรดน้ำได้เลยจ้ะ ช่วงที่ออมสินรดน้ำก็บ่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ เพราะว่ามันก็คือการรดน้ำทั่วไปแหละพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ได้มีอิหยังที่มันยากขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่รดน้ำนะคะ ทั้งคะน้าแล้วก็โหระพาเสร็จเนาะจ้ะ ออมสินก็เอาพวกอิหยังเนาะนี่เนาะ สติมาปัญญาเกิด อ่ะ มีกะเพราเนาะจ้ะ กะเพราจะเป็นพันธุ์เล็ก พันธุ์สีเขียวยักษ์ แล้วก็พันธุ์สีแดงนะคะ ที่ออมสินปลูกแช่น้ำไว้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนไอ้โหระพาเนาะจ้ะเนาะ ก็ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะ ก็เลยบ่ได้มาแช่ ทีเนี้ยจะมาแช่แมงลัก พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ป๊าด เมล็ดแมงลักข่อย ออเจาะแอแจะอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วแมงลักน่ะต้องใส่สองถุง เพราะว่าเมล็ดมันบ่ได้เยอะเหมือนกะเพรานะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ จะเป็นกะเพราพันธุ์สีแดงนะคะ เห็นเมล็ดมันจะร่วงบ่จ้ะ เดี๋ยวออมสินจะแช่ไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ ออมสินจะใส่ถุงไว้จ้า